เฮ เวียร์ วิกกี้ ประกาศข่าวดีอีกครั้ง มิกค์ ทองระย้ายังโผล่เมนต์ก่อนหน้านี้คู่รักข้าวใหม่ปลามันอย่างเวียร์ วิกกี้ได้ออกมาประกาศข่าวดีเรื่องตั้งท้องลูกคนแรกไปเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม และดูเหมือนว่าข่าวดีของทั้งคู่นั้นจะยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้น เพราะล่าสุด ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวียร์ได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัว พร้อมระบุแคปชั่นว่าขอบคุณทุกการติดตามของทุกๆคนนะครับ เวเคชั่นมาได้ไกลขนาดนี้เพราะทุกคนนะครับ และขอบคุณกำลังใจดีๆจากคุณภรรยา at Vicky Explorer น้องชาย at nut underscore journey สิบหก คุณแม่ at พันธิ underscore nut และน้องชาย at mix underscore ทองระยะนะครับ อี พี ต่อไปจะได้ชมกันเร็วๆนี้แล้วนะครับ จะพยายามหาเวลาถ่ายทริปบ่อยๆ จะได้หายคิดถึงกันเด้อจ้า และมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย หนึ่งในนั้นคือพระเอกรุ่นน้องร่วมช่องอย่างมิกค์ ทองระย้า ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าหมดแรงเลยครับ และวิกกี้ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า อี พี หน้ามีฮาฮาฮาแน่นอนงับ มีแขกรับเชิญสุดพิเศษ และเรื่องราวดีๆเพียบ แกงหม้อใหญ่รอเลยงับ